ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะ อ่าวันนี้ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ เราก็มารับสับปะรดแจกนะคะ จากความเมตตานะคะ ของคุณแม่พรมณีกราบขอบคุณสาธุบุญกับท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ช่องพลายวันชัยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวของเรานะคะ นี่คุณแม่พรมณีให้สองกองเลยวันนี้นะคะ กินจุกๆไปเลยเด็กๆนะคะ อันมารับรับมาแต่พัทยาติ อันนี้ก็เป็นสับปะรดนะคะ ต้นสับปะรดมาแต่อ่ามาจากพัทยาเลยนะคะ ส่งตรงจากพัทยาเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่พรมณีนะคะ แบ่งให้เด็กๆนะคะ บ้านเปี่ยมสุขของเราสองกองใหญ่ๆเลยนะคะ พ่อพ่อควานก็ <laughs> พลายบัญชัยก็ช่วยด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะอ่าตอนนี้ก็เป็นคุณตานะคะ ก็ไม่จิ๋มมานะคะ เพราะว่าพ่อพระพายายหนูไปศูนย์คดแล้วนะคะ เดินทางไปแล้ววันนี้ อือหือ อิ่มๆอร่อยอีกแล้วนะคะ เด็กๆของเรานะคะกราบขอบคุณสาธุบุญกับคุณแม่พรมณีนะคะสองกองแบบจุกๆเลยนะคะ เต็มรถไปเลยนะคะ เต็มรถกลับบ้านไปเลยวันนี้ อืม นี่ก็ทางนี้ก็แผนกลงก็ลงไปเรื่อยๆนะคะหนึ่งคันสิบล้อใหญ่เลยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะที่เมตตานะคะ ครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ อืม อึบโอ้ <laughs> สองกองใหญ่ๆเลยนะคะสองกองใหญ่ๆเลย จุกๆเลยน้องบ่อพลอยนะคะ ขอบคุณไปยังนะคะช่องพลายวันชัยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวของเรานะคะ และคุณแม่ก็เมตตานะคะ คุณแม่พรมณีนะคะ เมตตาเอ็นดูนะคะ น้องบ่อพลอย ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะแบ่งสับปะรดนะคะ ให้กับครอบครัวเราสองกองใหญ่ๆเลยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเยอะๆนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ ขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่พรมานีอีกครั้งนะคะ สองกองเต็มรถเลยนะคะ ดู <laughs> ไปได้ไหมพี่ขาวเรานะคะ ไม่ได้ก็ต้องได้ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ โอ้โห สองกองแบบว่าสองกองใหญ่ๆเลยนะคะ อืม อ่านี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะฝากความคิดถึงไปถึงพี่สิวมันด้วยนะคะคุณแม่ขานะคะคิดถึงคิดถึงนะคะคิดถึงคุณแม่เช่นเดียวกันนะคะโอ้ยโอ้ยคุณตาเบาๆคุณตาคุณตา คุณตาเบาๆค่ะคุณตา อืม โอ้โหพ่อควานพี่พลายบรรชัยน่ารักมากนะคะช่วยนะคะช่วยคุณตาเอาขึ้นรถนะคะ ว่ายังไงเนาะคุณตา <laughs> คือเป็นจังสั้น <laughs> เป็นมันสีเฮียเหมอตี <laughs> อ่ะ อ่ะของคุณแม่พอวันนี้ให้อีกนะคะมันแก้วขอบพระคุณมากๆเลยจ้านะคะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะมีมันแก้วฝากอีกนะคะขอบพระคุณคุณแม่พรมณีมากๆเลยนะคะ สาธุบุญกับท่านนะคะที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องบัวพลอยค่ะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้ก็อ่าอิ่มบุญนะคะทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้รับนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่ขา ขอบพระคุณคุณแม่พรมณีมากๆเลยจ้าอ้าวพ่อคือโยนแรงเถอะ อ้าวอืบเออได้มันแก้วไปด้วยนะคะไม่ได้แค่ต้นสับปะรดนะคะได้มันแก้วไปอีกสองถุงนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะอันนี้เต็มเลยนะคะเต็มรถเลยนะคะสองกองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะคะ เอาไปให้เด็กๆนะคะของเรานะคะ <laughs> เต็มเลยนะคะนี่เต็มเลยนะคะโอ้โหวันนี้ก็รวยๆเฮงๆนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะอันนี้เต็มรถเลยนะคะแบบว่าขนาดคุณตานี่อัดนะคะอัดแล้วอัดอีกนะคะ เต็มรถเลยอ่ะ let's go นะคะเรากลับบ้านได้เต็มรถแล้วนะคะขอบพระคุณอีกครั้งนะคะขอบพระคุณคุณแม่พรวณีนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องบัวพลอยค่ะไปจ้าไปส่งเด็กๆนะคะด้วยกันค่ะ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเปี่ยมสุขแล้วนะคะเราก็จะลงไว้อ่ามุมนี้อันนั้นก็เป็นอังเปานะคะคุณพ่อนะคะที่ให้อ่าอังเปาเด็กๆนะคะเป็นต้นสับปะรดหนึ่งตรงนะคะอันนี้ก็ได้รับนะคะจากของคุณแม่พรมณีนะคะขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องบัวพลอยค่ะ คุณตาโอ้ยเสียงพี่บัวมาเลย <laughs> เสียงคนหล่อมาเลยนะได้ยินได้ยินโยนต้นสับปะรดเนี่ยเสียงคนหล่อมาเลยเดี๋ยวได้กินลูกเดียวเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้น้องบัวพลอยนะคะเด็กหญิงบัวพลอยก็เดินทางไปทำงานแล้วนะคะอันนี้เราก็มาถึงบ้านเปี่ยมสุขของเราแล้วนะคะ นี่เด็กๆเดี๋ยวกินต้นสับปะรดนะ ครับก่อนเร็วครับยังไงครับครับหล่อๆเร็วครับหล่อๆก่อนครับหล่อๆครับ ครับเสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหนลูก พี่บัวเสียงครับก่อนเร็ว ครับยังไง ครับก่อนเร็วครับเร็ว ครับครับอือหืออันนี้บัวพลอยไปทำงานแล้วนะคะน้องบัวพลอยเดินทางไปทำงานแล้วจ้านะคะก็จะอยู่สาวๆนะคะแล้วก็พี่บัวขาวนะคะแล้วก็คุณยายเราอยู่นู่นนะคะคุณยายอินดี้อยู่มุมนู้นเลยนะคะ โยนให้เด็กๆกินด้วยนะคะต้นสับปะรดมาถึงบ้านเราแล้วนะคะมาถึงบ้านเปี่ยมสุขเรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะคะ เก่งมากเลยคนหล่อ โหอึเยอะมากเลยพี่บัว คนหล่ออึเยอะมากเลย ต้องมีตัวล่อนะคะ <laughs> ต้องมีตัวล่อให้พี่บัวได้ยืนกินนะคะ คือคือแบบว่าเราดึงความสนใจของของพี่บัวนะคะเพราะว่าคุณตาตอนนี้โอ้ยดูคุณตาดู เก็บอึให้พี่บัวนะคะ อึเยอะมากเลยกินอิ่มจัดเมื่อคืนนะคะอิ่มจัดเลยเมื่อคืน อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บที่รับปัดกวาดที่นอนให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะเช้านี้นะคะ แล้วก็ได้มันแก้วมาจากคุณแม่พรมณีอีกสองถุงนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะนะคะ ที่เมตตาแล้วเมตตาอีกนะคะเอ็นดูแล้วเอ็นดูอีกนะคะขอบพระคุณคุณแม่มากๆค่ะนี่สองถุงเลยนะคะได้มันแก้วมาจากคุณแม่พรมณีนะคะขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ อืม จุกๆเลยเด็กๆนะคะเด็กๆของเรา ได้รับประทานต้นสับปะรดอร่อยๆนะคะจากพัทยานะคะจุกๆไปเลยจ้า โอเคนะคะแม่จิ๋มก็จะขอพักคลิปนะคะ รับนะคะต้นสับปะรดจากคุณแม่พรมณีไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ